คือเป็นการหยุดสู้รบกันจริงๆ ของทั้งสองฝ่าย
อ๋อ ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นการเลือกใช้คำว่าทางยุทธวิธีเนี่ยมันมีความหมายเชิงกลยุทธ์ซ่อนอยู่ เป็นเหมือนการส่งสัญญาณสองทางเลยครับ ทางหนึ่งก็คือบอกกับกลุ่มการเมืองสายแข็งในอิสราเอลเองแล้วก็กองรับด้วย ว่าเป้าหมายสงครามยังเหมือนเดิมนะ ไม่ได้อ่อนข้อ แต่อีกทางหนึ่งก็พยายามจะตอบสนองแรงกดดันจากนานาชาติเรื่องมนุษยธรรม
อืม
มันสะท้อนให้เห็นความตึงเครียดชัดเจนเลยครับ ระหว่างเป้าหมายด้านมนุษยธรรมที่ประกาศออกมา กับเป้าหมายทางยุทธศาสตร์จริง ๆ คือทำลาย Hamas ให้ได้
นั่นคือคำอธิบายอย่างเป็นทางการนะคะ แต่ว่ารายงานจากพื้นที่จริงกลับให้ภาพที่ต่างกันไปเลย มีข้อมูลยืนยันเลยนะคะว่าการสู้รบการสูญเสียก็ยังเกิดขึ้น แม้แต่ช่วงเวลาที่ประกาศพักรบไปแล้ว มีเหตุการณ์หนึ่งที่สะท้อนเรื่องนี้ได้ชัดมากก็คือการโจมตีทางอากาศช่วงวันหยุดอีดิลอัดฮา เป้าหมายคือกลุ่มพ่อค้าชาวปาเลสไตน์แล้วก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเอกชนที่เขากำลังรอรับรถบรรทุกช่วยเหลือนะคะ เกิดขึ้นใกล้ๆจุดผ่านแดนเคเรมชาลอมเลย ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางมนุษยธรรมที่ว่านั่นแหละค่ะ ผลคือมีผู้เสียชีวิตบาดเจ็บหลายคนเลยค่ะ แล้วนี่ก็ไม่ใช่เหตุการณ์เดียวใช่ไหมคะ บทวิเคราะห์บอกว่ามันเหมือนเป็นรูปแบบที่เกิดขึ้นซ้ำๆ
ถูกต้องครับ มีรายงานจากหลายแหล่งเลยที่ยืนยันว่าปฏิบัติการทางทหารยังคงมีอยู่ และก็ทำให้มีคนเสียชีวิตในช่วงเวลาที่ประกาศพักรบนะครับ ไม่ใช่แค่ที่เคเรมชาลอมที่เดียว ในหลายพื้นที่ทั่วกาซาเลย ทั้งกาซาซิตี้ทางตอนเหนือ หรือพื้นที่อื่น ๆ ในราฟาเอง มีการโจมตีทั้งทางอากาศ ทั้งภาคพื้นดิน ที่ส่งผลกระทบต่อพลเรือน อาคารที่พัก หรือแม้แต่โรงเรียนที่ใช้เป็นศูนย์พักพิง ทางกองทัพอิสราเอลเองเขาก็ยืนยันนะครับว่า ปฏิบัติการในราฟายังดำเนินต่อไปตามแผนเดิม